ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับเราที่ช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ
อมมาสิ
อ่ามีพัสดุมาส่งนะคะ วันนี้แกะแล้วนะคะ <laughs> ก่อนน้อยแกะแล้ว อ่าของคุณแม่นะคะ ผู้ใจบุญนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ เมตตาเด็กๆ เมตตาครอบครัวของเรานะคะอ่าแกะเลยค่ะเด็กๆ แกะดูนะคะ เป็นพัสดุของคุณแม่ท่านไหนคะ
ของแม่แคร์คนสวยค่ะ
ของแม่แค่สุดสวย
เอาของแม่แขกคนสวยนะคะคุณแม่ส่งอะไรมาให้อีกคะ
นี่นะคะ เป็นของเล่นนะคะ
เอาเป็นของเล่นนะคะ มีอะไรอีกลูกโอ้ย
ก็มีกระเป๋า
อ่ามีกระเป๋านะคะ กระเป๋าเป็นรูป
บน
แล้วก็มี
อ่า
เออ
ตุ๊กตา
น้องหมานะคะ
เฮ้ย มีสอง
โอ้
อ่ามีตุ๊กตาด้วยนะคะ
ตัวเลย
มีเสื้อด้วยโอ้เยอะแยะเลยนะคะ
เตี้ย
มีอะไรอีกลูก
ด้วยนะคะมาม่า
แล้วก็ มีรถบังคับให้ควาน
มาม่า
อ่ามีรถ
น้อย
เกาหลีนะคะ
บังคับนะคะ มีมาม่าเกาหลีด้วยนะคะ
ตุ๊กตุ๊กแซมแกนเป็ดแซมแกนเป็ด
อ่าน้องพาวนะคะ
แล้วก็มีเสื้อกันหนาวครับ
มันขาดไปคำ
แล้วก็มีสลามด้วยนะคะ
<laughs>
แล้วก็
อ่า
โอ้โห
มีอะไรอีกลูกโอ้เยอะแยะเลยนะคะ
แล้วก็มีสลาม
กางเกงเสื้ออีกแล้วนะคะ
เอ่อ มีสลามสองตัวนะคะ สีชมพูกับสีน้ำเงินนะคะ
อ่าของเล่นนะคะ ของเล่นเด็กๆอู้เยอะแยะเลยนะคะ
ก็มีอะไร
แล้วก็ขนมนะคะ
อ่ามีขนมด้วยนะคะอ่าเสื้อด้วยนะคะเสื้อกางเกงนะคะ
น่าจะเป็นเสื้อกันหนาวนะคะ อ่ะอ่ะ ก็เป็น
ขนมอีกนะคะ
ว้า ว
อ่าเยอะแยะเลยนะคะขอบพระคุณแม่แคร์นะคะ
แล้วก็มีปลากระป๋อง
อ่ามีปลากระป๋องด้วยนะคะ
แล้วก็มีขนม อันนี้นะคะรสสตรอเบอรี่นะคะ
มีขนมด้วยนะคะ
อย่ายุ่งกับสลาม
โอ้ย อ่ามีอะไรอีกลูกมีอะไรอีกคะเยอะแยะเลยนะคะ
อันอันนี้เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ
อะไรลูกอะไรเขาเรียกอะไร
ที่แปะอันเนี้ยที่
เอออ้อยขึ้น
ขนม
เขาเอาไว้แปะอะ
เลยเลยอ้อย
เนี่ย
อ่าขนมนะคะ
โอ้ยพี่ออยโอ้ย
โอ้เยอะเต็มเลย
โอ้เยอะแยะเลยนะคะชอบเลยนะคะน้องพาว <laughs>
อะไรมาวะ
เอออันนี้เป็น
อ่า
เอ่อ
หมูหยอง
แต่งตัวตุ๊กตา
หมูหยอง
อ่าหมูหยองหรือเปล่าลูกหมูหยองนะคะ
นะคะ
มีอะไรอีกคะ
หมดแล้ว
และกางเกง
เยอะแยะเลยนะคะ
นะออกหับกันน้ำพูดเทออกไปจนนั้นเนาะ
อ่ามีเสื้อนะคะ มีกางเกงด้วย
ออกกันเนิน
โอ้ควานน้อยได้ของเล่นด้วยนะคะ
เย้
อ่าเยอะแยะเลย
วุ่นสมใจเฮ้ย
อ่า
พูดพูดหอเตี่ย
แยะเลยนะคะ มีเยอะแยะเลย ขอบคุณแม่แคร์นะคะอ่ะขอบคุณคุณแม่ก่อนเร็วลูกเร็วขอบคุณครับ
สวัสดีครับเร็วๆขอบคุณครับขอบคุณครับน้อยควาน้อยควาน้อยแน่แน่
ขอบคุณครับควานน้อยขอบคุณครับก่อนเร็วลูกนี่นี่นี่
ขวาน้อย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 ขอบคุณครับก่อน
พีทนี่หนู
ขวาน้อย
ขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณครั
ขอบคุณคร บั
บ
เอาลูกก่อน
อ่าลูกลูกก่อน <laughs> เอาลูกลูกไม่ขึ้น
เอาลูกก่อน
ลุกไม่ขึ้น
เอาลูกก่อนลูกก่อนเอาลูกไม่ขึ้น
เอาหนูหนูหนูเอาอุ้มน้องลุกลุกขึ้นสิ
อ่าลูกก่อน
ครับ
อ่า ขอบคุณครับก่อนเร็วเนี่ยขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณครับคุณแม่ก่อนเร็วลูกเร็วขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณครับก่อน คุณค่ะ ขอบคุณ
ทำอะไรนะครับก่อนเร็วครับขอบคุณครับก่อนเร็ว
ขอบพระคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบั
บ
ครับแล้วล่ะ
คุณครับ ขอบคุณครับเฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณครับหวานเน่ทางเน่เฮ้ย
ขอบคุณครับ
ครับเร็ว
ขอบคุณครับ
ครับ ไหน อ่า ไม่สนใจนะคะ ไม่สนใจคร
เออั
บเฮ้ย
นี่นี่พี่
อ่าขอบพระคุณแม่แคร์นะคะ ส่ง
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอให้ท่านมีแต่
อ่า พัสดุมาให้อีกแล้วนะคะ
ความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ
เขาบังคับบ่
เอออ่อนยังแกอ่อนดิ
คิดเงินก็ขอได้เงินนะคะ
ไม่ต้องโตทานอยู่เซอร์
คิดทองก็ขอได้ทองนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะขอบคุณค่ะ
ยังอยู่ยังนะ
อ่าน้องพราวนะคะ
ต้องโตทานอยู่เซอร์นี่
<laughs> อ่าขอบพระคุณแม่แคร์นะคะ ที่เมตตาน้องๆนะคะ
เพียงก่อนอยู่
เมตตาเด็กๆนะคะ ส่ง
ไอ้ดูนี่แม่แม่ขอ
อ่าของนะคะ พัสดุนะคะ มาให้เป็นขนมนะคะของเล่น
โอ้ย เอออพอดี
อ่ามีเสื้อผ้าด้วยนะคะมีหลายอย่างเลยนะคะ
อะไรวะ
ส่งมาให้
ใจเขาแน่
สองสามรอบแล้วนะคะ
ใจเขาแน่อะไร
ขอบพระคุณแม่แคร์นะคะ ขอให้คุณแม่ร่ำรวยยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ
ไอ้หกสีแดงนี่ไอ้สีแม่
มีพีอะไรวะ
คิดสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้สิ่งนั้นนะคะ
ได้สีแดง
โชคดีตลอดปีนะคะแล้วก็ตลอดไปนะคะ
สีแดง
ขอบคุณที่เมตตาเด็กๆนะคะ เมตตา
เอาสลาก
ครอบครัวนะคะ เมตตา น้องธงไทยนะคะ เมตตาน้องช้างน้องม้านะคะแล้วก็ยัง
อ้าวอันนี้โอย โอวีพี่โอย
เมตตา เด็กๆนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ สมาชิกครอบครัวทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบพระคุณแม่แคร์ค่ะ
ไม่น่ากอดคอคุยคือ
อ้วนพังบ้านอยู่ฝั่งนู้นนะคะธงไทย พังบ้านนะคะ <laughs> พังทั้งวันนะคะ
นี่ดีอไม่ใช่ ว่านี้กางเกงว่ะ
ฝั่งนู้นนะคะธงไทย
เสื้อกันหนาว
มองน้องๆนะคะ เขาได้อะไรเนาะอ้วนเนาะ
เสื้อกันหนาว
<laughs> ค่ะขอบขอบพระคุณแม่แคร์นะคะ ขอบคุณที่เมตตาค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
รอการ ตอบมือ
ขอบคุณค่ะเรียกขอบคุณค่ะก็เรียกขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ
ต้อง
เจอกันคลิปหน้านะคะ
เฮ้ยท่านท่าน ท่านต้องท่านบุญเนี่ย